ไอ้ธาร มึงอย่าไปไหนอีกนะ
ผมไม่ไปไหนหรอก กลับกันเถอะพี่ พี่เมามากแล้ว ไปพี่
เดินดีพี่ เฮ้ย พี่ไทย ไหวไหมเนี่ยพี่ อืม ไอเลโอ
กลับ
กูไม่กลับ ปล่อย
กูบอกให้กลับ วันนี้มึงเมามากแล้ว
กูจะกลับกับพี่ไทย โอกาสกูมาแล้วอ่ะกูไม่ปล่อยไปหรอก กูไม่กลับกับมึง
ถ้ามึงไม่เงียบแล้วกลับกับกูดีๆนะ กูจะไม่ใจดีกับมึงแล้วนะ
แล้วถ้ากูไม่เงียบอ่ะ
ได้
อะไร ไอ้เลโอ
วันนี้กูโกรธมามากพอแล้ว มึงคงไม่อยากเห็นกูโกรธไปมากกว่านี้แน่
ปล่อย